บรรดาลูกรักของพ่อทุกคนสำหรับตอนนี้ก็คุยกันต่อนะจ๊ะมาคุยกันต่อวันหลังจากที่พ่ออาเจียนลงไปแล้วแล้วก็พ่อกำลังจะล้างอ่างที่พ่ออาเจียนก็เสียงลูกนนทาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกจะล้างเอง พ่อก็ออกมาก็มานอนเข้ามาห้องพรมสีเขียวพอเริ่มนอนลงไปก็รู้สึกว่าท้องมันจะทายยังเดินลูกจาห้องพรมสีเขียวเข้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่งห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำของห้องพรมสีเขียวพอพ่อเข้าไปนั่งก้นถึงปากโถส้วม ความรู้สึกพิเศษมันเกิดขึ้นในตาพระทันทีแต่ขอบอกให้ลูกทราบไปก่อนว่าตอนนี้เนี่ยพ่อยังมีแรงดีจิตใจยังมีความสุขอารมณ์ต่างๆเป็นปกติทุกทั้งหมดด้านเนื้นอารมณ์นี้ไม่มีการหม่อนไหวร่างกายที่เดินเข้ามามันก็ไม่ส่วนไม่เสไม่ใช่ไปพเผีมันเดินตามปกติ แต่ว่าพอก้อนทิ้งโถส้วม mm hmm. ก็ปรากฏในตาพร่าพุขึ้นมาในตาพราพ่ามนแล้วก็เป็นตาฟางมองอะไรไม่เห็นมองที่หน้าประตูส้วม mm hmm. เกือบมันพรางพร่าเห็นไรๆเต็มที mm hmm. ก็มีความรู้สึกในใจ mm hmm. ว่าใจนี่มันปกติ <Yeah. S 1> รู้สึกว่าถ้าหากว่านั่งที่ทโถส้วมนี่ ดีไม่ดีแรงทั้งร่างกายมันหมดราจะหล่นลงไปกันได้ถ้าร่างกายมันต้องตายลักษณะน,น,นี้จะรู้สึกว่าเป็นที่ทุเรศใจหรือว่าเสียใจของลูกๆทั้งหมดเพราะว่าพ่อทำความดีมาหลายอย่างพ่อไม่ได้ถือว่าพ่อดีอย่างเดียวนะความชั่วของพ่อก็มี แต่ก็สั่งสังสมความดีการสอนธรรมะข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าให้คนได้ที่ไปอยู่คุณดานได้มโนวิธิและพ่อจะต้องมาตายพ่อหล่นจากโถส้วมตายนี่ก็ต้องคิดแต่เรื่องความตายนี้รูรักเราก็บังคับกันไม่ได้อย่างพระโมคคัลลามีฤทธิ์ก็ต้องปล่อยให้โจรทุกแต่ท่านก็ไม่ตาย ถ้าเวลลาพระพุทธเจ้านิพพานตายพ่อคิดว่าถ้ามันหล่นลงไปตายหรือไม่ตายจะเป็นที่เศร้าใจของลูกมากเป็นการรักษากำลังใจของลกูกพ่อพยายามทรงตัวลุกขึน้นตอนนี้ใจเป็นสุขลกูกพอเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทุกท่านเป็นปกติ แต่ว่าตาพ่อไม่เห็นประตูที่ออกมันมืดมัวไปหมดพ่อพยายามค่อยๆเดินเกรงกว่าจะไปสะดุดอะไรเข้าพอไปถึงประตูจับขอบกำแพงออกมาภายนอกดูประตูนอกอีกชั้นหนึ่งที่จะออกมันก็มองไม่เห็นตอนนี้พ่อมองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนก็คนตาบอดสนิท ก็มีความรู้สึกว่าถ้าบางเอื่นพ่อเดินออกไปมัน่วนล้มลงที่ไหนจะทำให้กำลังใจของลูกทุกคนเสียหมดฉะนั้นพ่อจึงตัดสินใจนั่งตรงนี้แหละมันจะเป็นที่ไหนก็ช่างแล้วก็นั่งลงไปพอนั่งลงไปแล้วก็รู้สึกว่ากำลังกายเนี่ยมันไม่ดีมันจะทรงตัวไม่ไหว นี่ความจริงมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่คิดว่าจะต้องเองกายแต่เองกายลงไปนี่แว่นมันจะเสียแว่นนิยมนนน้อยโลพันสีท่านสร้างให้ราคาแพงมากจึงได้ถอดแว่นพอถอดแว่นจะวางโลกรักตอนนี้พ่อก็หมดความรู้สึกทางกาย ไม่รู้ว่าวางแว่นลงไปได้ยังกายเอนนอนลงไปแล้วได้ยังตอนนี้พ่อไม่รู้เลยเมื่อถอดแว่นออกทําท่าจะวางอทิศสมาดกายภายในที่เราเรียกกันว่าจิตมันก็หลุดจากร่างกายโดยที่พ่อไม่ได้ตั้งใจ มันหลุดออกไปแล้วแบบประเภทไม่ห่วงร่างกายไม่เกิดความรู้สึกทางร่างกายเลยหลุดเพิ่งเกินไปมีความรู้สึกครั้งแรกก็ปรากฏว่าอยู่หน้าบรรดุคำพนศิลาอาจของท่านโกศีสกอธิวราชคือท่านปู่ของลกูก <Yeah. S 1> แต่บริเวณนั้นปรากฏว่าเต็มไปด้วยเทวดาพรมพระอริยะและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทุกท่านเปลี่ยรัศมีกายผ่องใสเต็มอัตราทั้งหมดรู้สึกว่าสว่างสวัยไปโทษดาวดึงจะมองไปในด้านไหนเห็นแจ่มชัดใสสะอาดแพราวพรา,วราวสวยสดงามเป็นพิเศษมองไปด้วยด้านพระจุลามณีเจดีสถายก็สวยงามมาก แต่ความจริงการขึ้นไปของพ่อทุกทีมันไม่มีอะไรสวยเท่านี้พ่อกราบท่านปู่ท่านย่าแล้วท่านพ่อท่านแม่ทั้งหมดนี่ก็เดินเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระบรมสุคตและพออาาระอรหันต์ทั้งหมดและท่านผู้มีคุณพอกราบแล้วสมเด็จพระบพิธพแก้วก็ทรงตรัสว่าขึ้นไปนิพพานกันเถอะ เมื่อท่านตัดเท่านี้ทุกท่านทั้งหมดก็ถึงนิพพานทันที <Yeah. S 1> พ่อก็ไปกับท่านด้วยเรื่องของนิพพานใน,นโนรักพวกนักเขียนตำรายเขาติพ่อว่าไม่เคารพในพระปริยัติ <Yeah. S 1> แต่พ่อก็ไม่ได้สนใจสมัยที่เป็นนักปริยัติพ่อก็ว่านิพพานศูนย์ yeah. แต้ว่าเวลาพ่อตายทีไรนิพพานมันไม่สูญสักทีฉะ<ม>นั้นเวลานี้ไม่ใช่เวลาเขาปริยัติเพราะพ่อยัดมันมาพอแล้ว<ม>ยัดเท่าไรมันก็ไม่เต็มยิ่งยัดยิ่งมีทิฏฐิมานะนิพพานจะสูญหรือไม่สูญเป็นเรื่องของนักปริยัติและก็เป็นเรื่องของนักปฏิบัติ ถ้าปริยัติทำให้คนรู้ดีก็ไม่ต้องปฏิบัติถ้าปฏิบัติมันโง่ก็ไม่ควรจะปฏิบัติต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องของความตายวาระที่เจ็ดโลกรักไม่ควรจะเป็นที่เก้าพอเธอขอตัดเป็นที่เจ็ดตอนนี้เมื่อถึงพระนิพพานเป็นว่าทุกท่านก็วาดล้อมทุกอย่างพ่อมีความแปลกใจอยู่นิดหนึ่ง ว่าตามธรรมดาคนถ้าตายจริงถึงบรรดุกรรมลศิลอาจมีสภาพเช่นนั้นพระผู้มีพระภายเจ้าพระองค์จะทรงประกาศเรื่องการละขนันห้าแต่ว่าพอไปถึงที่นั้นท่านแทนที่จะตรัสบอกว่าไปนิพพานเถอะก็ไปที่อยู่ของพอ่อที่นั้นทุกคนเงียบสงัด ที่ทรงตรัสอยู่องค์เดียวก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าความสุขใดๆที่มันจะมียิ่งไปกว่าพระนิพพานไม่มีและสมเด็จพระจินสีก็ทรงตรัสต่อไปว่าเรื่องของนิพพานนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดากำลังใจของเธอเนะี่ย มันเกาะติดนี่ผ่านแล้วที่มีอารมณ์จืดเลยคนที่จะมาที่ผ่านได้ต้องมีกะระแสใจจืดแบบนี้คือมันจืดทุกอย่างคืออารมณ์มันไม่ติดเรื่องนี้ลูกรักถ้าใครเขาพยากรณว่าพ่อเป็นพระอ,อรหรันต์ก็จงอย่าเชื่อเขาแล้วก็บอกว่าพ่อเป็นพระเริยเจ้า ก็จงอย่าเชื่อ <Right. S 1> เขาไม่อยากรณว่าพ่อเป็นพระผู้ทรงฌานสมาบัติก็จงอย่าเชื่อแต่ลูกไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่มีความรู้สึก <Right. S 1> ว่าเป็นพ่อเป็นพระทรงฌานเดีอว่าพ่อเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าพ่อเป็นพระอหรหันต์ <c oughs> <c oughs> ความรู้สึกในด้านนี้ของพ่อไม่มีพ่อไม่เคยคำนนง ่็มีความคำนึงอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงเราจะละวะตะสงสารได้มีอารมณ์ใจอยู่เพียงเดียวนี้ก็คิดว่าถ้าเมื่อไรจิตเข้าถึงสังขารุปเปขายานทุกอย่างในเมื่อเราวางเฉยาจอารมณ์ของความชั่ววางเฉยาจอารมณ์ของโลก,กีวิสัยเราอาจจะมีความสุขเราจะมีความสบาย ตายแล้วจะเป็นยังไงไม่มีความหมายความหมายมีความสําคัญอยู่ว่าให้ขณะที่มีชีวิตอยู่จิตมันก็ไม่หวั่นไหวมีความสุขในโลกกรรมมาความหมายความไม่ติดในในโลกกระทให้จิตมันจืดเส้หมดพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตสงนตรจุประเดี๋ยวหนึง่งก็ทรงให้ดูร่างกายของตัว บอกเวลานี้เ,เ็นว่าทุกคนเขาสว่างสวัยเขาผ่องใสมากแล้วเธอล่ะสว่างไหมก็ดูคนตัวว่าตายจริงเราลืมดูตัวเราเราก็สว่างเหมือนกันแล้วมันก็สว่างสวัยใสที่สุดเกินกว่าที่จะเห็นมาในการก่อน <c oughs> ตอนนี้ไปองค์สมเด็จพระจินวรวรที่นี้ส่งแนะนำ ว่าการสอนลูกศิษย์ต้องใช้รัศมีกายช่วยดย้วย<ป>เธอมาจากพระโพธิสัตว์และก็จวนจะบรรลุหมยกว่าจะจบกิจพระโพธิสัตว์ชาตินี้อยู่แล้วรอแต่การบรรลุแต่มาเอินเทอลาพุทธภูมิเสียก่อนฉานั้นสีกายจึงออกมามีได้สี่สีไม่เข้าหกสี แต่ว่าตอนนี้ไปใช้สีกายได้หกสีพอกราบท่านว่ามิฉชนั้นก็จะเป็นการปรมามไม้พระองค์สมเด็จพระชินนสีเป็นการตีเสมอแต่ก็ทรงแั่ว่าฉันอนุญาตให้ใช้ทำไมจะใช้ไม่ได้ให้เธอลงเปล่งแลัสิมีกายคิดว่ามีหกสีสิตอนนั้นพระองค์ก็เปล่งฉับพดังสีสวยสดงดงามมาก อ,อ๋ก็เปล่งมากมั่งมันมีสภาพเหมือนกับดวงดาวยู่ใกล้ดวงอาทิตย์สีมันจางๆบางๆมองไม่ชัดของท่านสว่างจ้าองค์สมเด็จพระสุธรริจึงทรงตรัสว่าเท่านี้นะพอช่วยคนเขาได้ก็ถาม่ว่าจะใช้ในเวลาไหนเพราะใช้ในเวลาสอนธรรม แต่สีนี่ไม่ได้เปล่งให้คนใช้ตาเนื้อเห็นเปล่งให้คนที่ก็ได้ที่ปิจิโรยานเห็นและนอกจากนั้นประเทศไทยกำลังมีความทุกข์เราเป็นพระเป็นหนี้บรรดาประชาชนชาวไทยเพราะว่าชีวิตของพระจะทรงชีวิตจุนได้เพราะอาศัยชาวบ้านเลี้ยง เธอจงใช้รัศมีกายนี้ทุกวันเปล่งไปทั่วบริเวณของประเทศอธิษฐานจิตให้ประเทศมีความสุขให้ประเทศปลอดภัยจากพยันตรายของข้าศึกแล้วก็แปลนว่าขอประเทศไทยอยู่รอดต่อไปมีความอุดมสมบูรณ์ค่อยๆทำจะได้ผลด้วยฉับพลันไม่ได้ทำเรื่อยๆไป เนค่าทูลถามองค์สมเ็จพระจอมไตรว่ากิจนี้จะสําเร็จไปตามนั้นหรือท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าคนดีพระอรหันต์คนดีพรหมกนดีเทวดาคนดีดคดําพูดเขาไม่ถอยหลังหมายความว่าตัดยังไงต้องเป็นอย่างนั้นพ่อก็รับฟังต่อมาท่านให้อววาตอีกเล็กน้อยพูดว่าคนที่จะมาปฏิบัติธรรม ให้แนะนำว่าทุกคนจงอย่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นพ่ทรงฌชานจงอย่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นพระอริยเจา้าให้มีจิตต้องการอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของกิเลสทำกิเลสให้สิ้นไปเราจะถึงไหนนั่นมันเป็นเรื่องของกําลังจิตที่เราจะชำระกิเลส จงอย่าคิดว่าเป็นผู้ทรงชานหรือเป็นพระอดิยะมันจะเป็นมานะทิฏฐิแทนที่จะดีมันก็กลับเร็วแล้วก็จงแนะนำโลกสิษย์ทุกคนว่าเมื่อถึงนิพพานจิตถึงนิพพานในแล้วขึ้นมานิพพานบ่อยๆครั้งลนนาทีสองนาทีก็ดีทำจิตให้เป็นสุขที่นิพพานแล้วก็ลงไปจะไปไหนก็ได้ เอานิพันธ์เป็นจุดหมายต้นทางที่เราจะขึ้นไปก่อนจิตมันจะได้ชินกับะนิพันแล้วก็ให้ทุกคนวางอารมณ์เสียว่ามนุษย์สโลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่มีความหมายสําหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือะนิพันธ์รูปรักตอนนี้ถ้าใครก็อ่านพระไตรปิฎกในคันธวัตเขาจะค้านบอกว่า ในพระขันธวัคบอกว่าแม้ปตัตนิพานก็ไม่นึกถึงให้ทําจิตให้สะอาดมีตอนพ่อนึกถึงตอนนี้ขึ้นมาสมเด็จพระบรมโลกก็นาดทรงรู้ว่าน้ำใจใก็ทรงดัดว่าเรื่องนั้นจริงแต่ถาคตพูดไว้จริงแต่ว่าเธออย่าลืมว่าคนที่เดินไม่ถนัดอย่าเป็นโรคเนบชา เลือนเด็กที่ยังเดินไม่แข็งต้องเกาะราวก็หมายความว่าถ้ากําลังใจยังไม่ถึงอาราตผลก็ต้องใช้อุปสมานุสติกรรมฐานมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ไว้ก่อนเ<ไ>จงกว่าอารมณ์นั้นจะถึงอาาลาตผลมีการส่งตัวแล้วอารมณ์จืดมันจะปรากฏตอนนี้ไม่ต้องเกาะราวไม่ต้องนึกถึงนิพพานก็ได้ ยังไงย mm ังไงก็ต้องมานิพพานเพราะจิตมันหมดจากกิเลสเมื่อทรงตรัสเสร็จอสมเด็จพระรามโลกก็เช่ก็ทรงตัดบัาขึ้นมานานแล้วโลกกลับลงไปเถอะเมื่อพระองค์ทรงตัดพ่อก็เฉยพระองค์ก็ทรงตัดซ้ำกลับลงไปทโลกแล้วท่านก็เสด็จลงเพราะท่านเสด็จลงทุกคนก็มาหมดพ่อก็ต้องมา มาถึงเองร่างกายมันนอนคดโลอยู่ในท่าลักษณะที่ขางอเข้าไปหน่อยดึงเข้าไปรื่อง,งอขาเข้าไปหน่อยแบบธรรมาดาดํมดาและก็มีการนอนตะแคงฝาพอเข้ามาสู่ร่างกายก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงลูกนนทาอนันตวงศ์เรียกว่าลงพ่อลงพ่อ ก็วันนี้รู้สึกแล้วขานตัวรับขันรับว่าขานรับแล้วก็ลืมตาขึ้นมาลืมตาขึ้นมามันก็ยังมืดพ่อมองไม่เห็นอะไรจริงๆตามันก็นค่อย<ๆ>สว่างขึ้นีละน้อยแะน้อย,อยมองไปที่พื้นเห็นพรมสีเขียวคิดว่าเอ๊ะนี่เรานอนที่ไหนนะเมื่อกี้นี่เราอยู่ในซ่วมนี่แล้วออกมาได้ยังไง แล้วก็มองตามันสว่างขึ้นมองไปทีเห็นประตูหน้าห้องบันทึกเสียงเห็นหม้อบแบตลลเตอรี่แล้วก็เลยทราบว่าเวลานี้เรานอนอยู่หน้าสวมน,นึกไม่ออกว่ามันออกมาได้ยังไงนึกทบทวนไปนะทบทวนมาก็นึกว่าอ๋อขณะที่เราเดิอนออกมาหน้าเรามืดเรามองอะไรไม่เห็นเ้านอนตรงนี้ ตอนนั้นก็ดีนเสียงสวโสุรเสียงก็องค์สมเด็จพระจินสีว่านี่เธอตายไปแล้วนะแล้วก็เวลานี้เธอเกิดใหม่เมื่อเธอเกิดใหม่ก็ต้องถือวันเกิดของเธอก็คือวันที่28ตุลาคม2522เธอจงรับภาระอันนี้ต่อไป พระองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ส่งมอบหมายภาระแล้วก็กำหนดวันเวลาว่าควรจะตายแบบที่เท่านั้นปีเท่านี้ปีแล้ภาระอันนี้ปลายกฏว่าองค์สมเด็ดจพระจีนสีมอบไวหนักมากทรงตรัสง,ง่ายๆว่าจงอย่าท้อถอยในการต่อสู้กับอรัชชี ถ้ามิฉะนั้นแล้วพระศาสนาจะต้องสลายตัวแล้วก็ต้องพยายามฝึกฝนทุกอย่างที่พ่อสั่งแล้วก็แนะนำลูกศิษย์ทุกอย่างประเภทเอาจริงเอาจัง<อ>นี่นก็ทรงเด็ว่าลูกนะ่ะไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยนะ พ่อเวลาที่ยังเป็นมนุษย์อยู่มีร่างกายอยู่เวลาที่สอนธรรมในการบางครั้งพ่ออยู่สุขวิหารครั้งละสิบห้าวันพ่อมีเวลาพักผ่อนแต่ลูกไม่มีเวลาพักผ่อนเลยต่อไปก็ควรจะหาเวลาพักผ่อนสิบบ้างถือว่าวิชาความรู้เราให้เขาไว้แล้ว อย่าให้เขาติดจ็กันจึงเกินไปสอนให้เขาเขาจัดรู้สารักษาตนเองกันบ้างถ้าใครเขาไม่รู้จักช่วยช่วยตัวเองก็จงปัดไปเลยสอนแล้วหนึ่งบาระเขาไม่รับฟังอยังถือมานะทิฐิก็ให้ตัดไปเลยตอนนี้เราจะเลือกคัดเอาเฉพาะคนดีเท่านั้น คนนี้เขาไม่ดีก็อย่าเข้าไปสนใจกับเขาสอนเขาไม่เชื่อก็อย่าโอ้ปล่อยเขาไปตามทางของเขาเพราะว่าพวกปะทะประมะนี่พ่อเองพ่อก็ไม่สอนเป็นนั้นหลังจากพระองค์เตือนตามนั้นแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมีกำลังตามปกติ นับพระองค์ก็ทรงแต่สว่าออกไปข้างนอกทั้โลกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะห่วงก็ว่าน้พ่อก็มองดูสถานที่ว่าพ่อสร้างที่วัดท่าสงนี่นับเงินแล้วร้อยร้านเศษน้าสรส้างที่อื่นมาอีกมากมายแต่ว่าที่นอนตายของพ่อก็คือหน้าสวมมีพื้นที่กว้างหนึ่งเมตร แล้วก,ก็ยาวสี่เมตรแต่ว่าที่นอนตายจริงๆมันกว้างหนึ่งเมตรแล้วก,ก็ยาวประมาณมเมตรเศษๆนิดๆเพราะขาไม่งอเข้ามานี่เป็นความหมายความหมายว่าการติดวัตถุไม่มีความหมายที่เราสร้างไว้ก็เป็นสาธารณประโยชน์ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเรา เราไม่สร้างเพื่อตัวสร้างเพื่อคนดีแต่ไม่ได้สร้างเพื่อคนเลว <Yeah. S 1> แต่ว่าคนเลวเขายังคิดว่าเป็นเรื่องของเขาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกที่อยู่ในภ้ากาสาวพัด <Yeah. S 1> นั่นเป็นเรื่องของเขานาลกูกเ <Yeah. S 1> มื่อออกมาแล้วก็ปรากฏว่ามีคนหมอรุนจวนอัญเชิญมินจักรใหญ่อิทนนทานันตวงศ์ แล้วก็มีใครบ้างเพราะก็จําไม่ได้เอ,อาพากันวุ่นวายมาต่างคนต่างให้ยากันออกมาแล้วก็รู้เสึกจิตใจมันก็สบายนี่ลูกเรียวแรงมันก็ยังดีเขาก็จัดยาการฉีดยากันบ้างให้น้ำเกลือกันบ้างให้น้ำเกลือกเกี่ยวกับวิตามินนี่นก็ทําทุกอย่างพ่อพูดก็คุยเขาดีเพราะเรียวแรงมันดี จิตมันเป็นสุขแต่ว่าพอตอนบ่ายพอวิตามินหมดปรากฏว่าผมพ่อเห็นว่าแล้วเรียวแรงมันดีนี่พ่อก็ลุกคนเดินเดินไปเดินมาระเดี๋ยวเดียวหน้ามันก็เริ่มมึดมันมีอาการตัวเบาพาะต้องกลับมานอนใหม่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าหน้าขาวซีดพ่อมีความรู้สึกตัวพ่อหมดกำลัง ตอนนี้เอี่ยมยมอาจก็ทำทำการมาขดเขาบอกว่าเป็นป่วงก็แปลกเป็นเรื่องแปลกอยู่นิดท้าเอาเงินเอาสาตังแดงมาขดมาขดแล้วก็ลดลงอาการท้องอืดอาการป่วงมันต้องทั้งอืดทั้งเสียดทั้งลงทั้งมากแต่ก็เป็นการแปลกทุกเวทนานี้ไม่ได้มีกระพ่อเลยรู้สึกว่าท้องมันอืดน,นิดนิด,นดที่มันหมดแรงก็หมายว่าแก๊สบันดังขึ้นมามาก อาการเป็นป่วงนี้พ่อจะเล่าตอนหลังเพราะเป็นมาอย่างหนักโลกแต่การคราวนี้แปลกที่สุดที่มันไม่มีทุกขเวทนาทางใจเลยทางกายมันน่าจะมีวัตถุเวทนาไม่มีจริงๆทางใจมันมีความรู้สึกว่ากายเป็นปกติแต่ทา่านนี้จิตใจของพ่อไม่ได้ห่างพระพุทธเจ้า ทุกท่านทั้งพ่อทั้งแม่ลูกบทพัญญาแล้วกเ็เพื่อนพระพรหมนั้นรอบไม่เห็นเป็นปกติเป็นธรรมดาเป็นปกติทั้งหมดจิตใจมันก็ชุม่มชื่นเลยไม่มีความรู้สึกทางกายว่าทุก็เวทนามันมีขนาดไหนมันมีอารมณ์ใจอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขนี่จะรักจำให้ดีนะ ที่พ่อพูดให้ฟังนี่ความจริงมันยังไม่จบก็หมายถึงหมายถึงว่าจะเล่ากันต่อไปมันก็แค่นั้นแหละคือวันรุ่งขึ้นก็มีการให้น้ำเกลือกันอีกว่าตอนกลางคืนเวลาที่จะเข้าไปนอนก็มีไม่เห็นนอกจากวัทวรดากับพรมอื่นแล้วก็มีคณะของทามหาราชสองท่าน เป็นคณะวาชิระแต่งตัวสีแดงมาทาั้งคู่จึงถามว่าเพื่อนวันพรุ่งนี้ฉันจะเป็นอะไรบ้างบอนิดหน่อยให้น้ำเกลือะก็แล้วกันแล้วก็ถามว่าวันนี้จะมีอะไรบอกมาเอ,อืดเสียดนิดหน่อยต่ตัดมาเสียก็แล้วกันตัดหมายความว่าตัดอารมณ์ก็เป็นจริงตามทันวาวก็จึงต้องบอกว่าเพื่อนพรุ่งนี้ช่วยกินข้าวหน่อยนะ มันเป็นวันที่สิบเก้าแล้วประเดี๋ยวยี่สิบยี่ิบเอ็ดจะไม่มีแรงแต่ก็บอกว่านายพอวันรุ่งขึ้นพอกินข้าวเช้าก็ไปค้อนหมอข้าวเพลงก็กินซี่ค้อนหมอก็ร่างกายก็มีแรงตอนท่านมาถามว่าเพื่อนทําไมไม่แต่งตัวให้สวยละ่ะเวลานี้พระพุทธเจ้าสเสด็จใครก็อยู่ด้วยพร้อมเจ้านายก็อยู่พร้อมท่านบอกว่าเป็นกําลังอยู่เวร อยเวงก็ต้องแต่งตัวแบบนี้แต่ความจริงเขาแต่งตัวเต็มที่เหมือนกับพรหมเ่าสวยมากเบน,นั้นว่าสําหรับการตายครั้งที่เจ็ดลูกรักพกก่อก็ขคสรุปลงเพียงแค่น,นี้ว่าชีวิตตินสีของพ่อนะ่ะลูกจะถือกันห้าเป็นสําคัญนะและจงจำไว้ว่าสังขารุปเปขายาน ถ้าเราพยายามวางวางกันไว้สภาพมันจะเป็นอย่างนี้ท่านนี้พ่อก็ต้องขอขอบคุณท่านลุงท่านที่ครั้งหนึ่งพ่อพบก,กับท่านถามว่าพ่อจะตายด้วยอาการอย่างไรให้พ่อเนี่ยต้องตายเพราะโรคท้องแน่แต่บอกอืดนิดนิด,นดเสียดหน่อยหน่อยก็เลยเรียนท่านว่าเกรงว่ามันจะไม่ได้สติท่านบอกก็ไม่เป็นไรได้สติก็ขอท่านบอกว่าเอาตายแค่หมดแรงไปเฉยๆได้ไหม ยัอืดให้เสียดเลยท่านก็บอกว่าได้แล้วเขียนไปตามนั้นเป็นนว่าชีวิตของพ่อก็เข้าถึงอายุไขแต่ความจริงมันเลยอายุไขแล้วนะลูกรักนะพ่อจะเล่าในเทปหน้าว่าทำไมพ่อจะต้องมาตายกันปีนี้ความจริงเวลาจะตายจริงๆมันต้องเป็นปีหนะ้าปี2514 ทำไมจะต้องมานั่งตายกันปีนี้ถ้ามันก่อนกําหนดเวลาที่พ่อจะต้องรู้ว่าตายพศ .2524 น,นี้ไม่ใช่14นะ2524เหตุผลมันมีแต่ถ้าว่าสําหรับเทปน้านี้มันหมดเสร็จแล้วนี่ลกูกเอาไว้ฟังกันหน้าหน่อยต่อหน้าใหม่ต่อไปนะจ๊ะขอลูกรักของพ่อทุกคนพูดทรงความดี และเป็นลูกที่มีความกระตันอยู่กระเวทีลำบากเพื่อพ่อทุกอย่างขอลูกทั้งหมดว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระบระมสุคตมีความปรารถนาคือพระนิพพานขอลูกรักของพ่อทุกคนจงเข้าถึงพระนิพพานตามความปรารถนาขององสมเด็จพระพิุตธมารในชาตินี้ทุกคนสวัสดีโลก